แปลว่าพูดสวัสดี สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องมูฟี่นะครับ วันนี้พามาสถานี
นี่
เพาะพันธุ์สัตว์ป่าที่เขาค้อนะครับ มาที่เก่าที่เดิม
เคยมาไหมมิ
เคยค่ะ
เคย
จำได้ไหม
มา
จำได้ค่ะ
1 ปีที่แล้วใช่ไหม
สามมั้ง
3มั้ง
ใช่ไหมมิสิก
3 ปี
ประมาณนั้น
เดินได้เหรอ
เหรอ
ใช่น้องเคยให้อาหารกวางที่นี่ใช่ไหม
อ๋อจำได้แล้ว
มันหนักกระเป๋า
แล้วก็จะไปกันเถอะ
ตอนนั้นกวางเต็มนี่เลยสุดท้ายไปอยู่นู่น
ใช่ค่ะ
คิดแค่ไม่อยู่กี่ตัว ไป
เราจะไปซื้อบัตรกันนะคะ
โอ้นี่ไง
อันนี้เป็นแผนผังครับ
แต่ก่อนเขาไม่มีไม่ใช่เหรอ
ไอ้แผนที่ค่ะ
นี่ไงหมีควาย
จะมีเต่าด้วยนะคะ แล้วก็มีแม่ลิง
แม่น อ้าวแต่ก่อนมันมีนาคด้วยนะ
สัตว์มีไม่กี่ชนิดหรอกเพราะมันน่าจะไม่อยู่แล้วมันมีตัวเดียว มันเหลือสัตว์ไม่เยอะ
แล้วก็จะมีอะไรสฟินหรือเปล่า
แต่ก่อนมันมีนะ ก็อาจจะใช่
แมวป่ามันเป็นแมวที่มันเป็นเสือน้อยอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เหมือนปลา
ใช่ค่ะปลาร้า
ทางเดินชมสัตว์ป่า
เนี่ยมีควายมีควาย
อย่าพูดมากมันเป็นบท
ฮะ
อย่าพูดเยอะ
ทางเดินอยู่นู่น
โอ้นี่ไง
โครงการพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์
เฮ้ยน่ารัก
สถานีสัตว์ป่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ช่วยเหลือสัตว์ป่า
ตอนนี้กี่โมงละ
ตอนนี้
อันนี้คืออะไร
รถถัง
10:40
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
10:40
กวาง
เขาฉีดยาให้กวางเขาต้องปิดตากลัวมันตกใจ
ไป
พ่อแม่
ไปกันนะคะ มาเร็ว
ลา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 
เดินก่อนใจ เดินอยู่มีทางเดินดีอยู่
นกเอี้ยงค่ะ
ไม่
เอียงกัน
มาอยู่ในนี้ด้วย ไปกัน
ดูมันวิ่งตามมูวี่มา
อะไร
นก
มีนกแก้วอยู่ข้างบนตัว ดูดิต้นไม้มันชื้น ทำไมต้นนี้มันตายเห็ดอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันพูดอะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้นกมันพูดอะไรนะ
อะไรนะ
อะไรนะ เฮ้ย อะไรนะ อะไรนะ เดี๋ยว
ลืมเอาอาหารนก
ได้ยินไหม คุณทองได้ยินไหม
อะไรนะ
อะไรครับ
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 มีอะไรครับ
กินข้าวไหม กินข้าวไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ดูโค้ดไม่ดูโค้ดกินข้าวมือครับพี่
กินข้าวไหม
ไม่กินข้าว
<laughs> โอ
โว้
ว้าว
ส้วัสดี
กิน
กินข้าวไหม
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขึ้นไปไหน
สวัสดีครับ
ทำได้ไหม
ทำได้ไหม
เฮ้ยเราใส่เครื่องเสียงไว้คอหรือเปล่า <laughs> ทำไปเสียงเท่จัง
สวัสดีครับ
ทำได้ไหม
ผมบินไม่ได้ครับ
ฮะ
เก่งมาก
เก่งมาก
อยากได้เอาไปไว้บ้าน
สุดยอดเลย
เก่งมากเลย เฮ้ย
ขำ เฮ้ยเก่งมากเลยอะ
ไม่กลัวคนเลยเหรอเรา
เจ้าน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ ย
สวัสดีค่ะ
ชอบอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีคร
ขอั
บ
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
ทำอะไร
แสดงว่าตัวนี้ตั้งอย่าคุยด้วยเลยนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อะไร
เฮ้ยเสียงเปิดประตูอ่ะ
เออ
เฮ้ยเก่งน่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำได้ไหมพูดได้ไหม
สวัสดีค่ะ
หนูทำอะไรอยู่ล่ะ
สวัสดีจ้า
เฮ้ยเสียงไม่หวานแล้ว
เฮ้ย สวัสดีค่ะ คุกกี้ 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 คุกกี้
แม่ไปดูตอนนู้นกันเถอะ
สวัสดีครับ เก่งมากเลย
แม่ไปดูตอน
ไปก่อนนะ
พัน นก
ไปก่อนนะ
ขุนทองเหรอ
นกขุนทอง
ไปกันนะนกขนทอง
<laughs> พูดอะไรไป
ขุนทอง
ไปก่อนนะ
เก่งมากเลยอ่ะ
ไปก่อนนะครับ
เออ
อุ้ย
บ๊ายบาย เดี๋ยวมาหานะ
แต่พี่มาต้นกันนะ
เดี๋ยวมาหานะ ไปดูก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
จ้า
เฮ้ยจริงงงไหม เจ๋งไหม
โอ้
มันเจ๋งน่ะ
อันนี้นกอะไร
นกแก้วจังนะ
เฮ้ย
เลิฟเบิร์ดเหรอ
เฮ้ยสวย
ไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยปีกน้องดูปีกน้องอยู่เลือดออก
มันเป็นแผล
เออเหมือนเป็นแผล
เหมือนน้องโดน
เขาเอามารักษา
เออ
เหมือนน้องโดนเสือ
ปีกขนเลือดออกใช่ไหม
ไม่เป็นสี
อันนี้โนรีตัวนี้
เห็นไหมดูมันเหมือน
เหมือนน้องโดนเสือกัดนะ
เฮ้ย ดูน้องจะปีนมา
เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ หางเท่มากเลยป๊าป๊า
นี่ค่ะ
หางเท่มากเลย
นี่หางสวยมาก
เดี๋ยวเป็นไงผีเสื้อ
นี่อะไร
อุ้ย ดูท่าบินดิ
โอ้
วู้
ตัวใหญ่แล้วเนี่ย ถือว่าตัวใหญ่แล้วเนี่ยดูปีกสีฟ้าด้วย
สวยอ่ะ
แต่วิชาตัวนี้เหมือนฟีนิกซ์ดิ
สีฟ้า
ป๊าด กงคอพัดขนาดนี้เนาะ
เจน
มันออกเราอยู่รูใหญ่พูด
อ๋อมันแห้งหน่อยๆ
เฮ้ย
มาดูดิ
อันนี้ไก่ฟ้าสีทอง
ว้าว
นี่ไก่ฟ้าสีทอง
อันนี้อะไร
ฟินิกซ์ไงมันฟินิกซ์ในแฮร์รี่พอตเตอร์
ไก่ฟ้าสีทองมันฟินิกซ์เลยเท่
ฟีนี
ส่วนด้านล่างคืออะไรไม่รู้มาได้ไง
ฟีนี
ไก่ฟ้าเหมือนกันดูตัวข้างล่างสีสวยมาก
ไก่ฟ้าค่ะไก่ฟ้า
ว้าว
ตัวผู้จะมีสีตัวเมียจะไม่มีสี
ไก่ฟ้าสวยมากเลยค่ะ
ตัวเมียไม่มีสี
ใช่อันนี้ตัวผู้จะมีสี
หนูไม่รู้ว่ามัน
อ๋อตัวผู้มีสีเพื่อ
ดึง
ดึงดูด
ใช่ครับ
จะมีผีเสื้อบินด้วยนะคะ
อันนี้ตัวอะไร
เมื่อกี้แบบน่ารักมากเลย <laughs> น้ำอ่ะ
พูดได้เก่งอ่ะ
ตัวผมไม่ใช่เสียงอยู่คออ่ะมัน
ใช่
เสียงมันทุ้มต่ำไง
คุ้มอ่ะ
ไก่ฟ้าสีเหลืองทอง อันนี้อะไรอ่ะไก่ฟ้าสลีน
น้ำเหมือนแบบ จะใส่อะไรได้
อุ้ย อันนี้เหลืองเลยอ่ะ
ลี
เลยชุด
เหลือง
ไก่ฟ้ารีฟ
เหลืองเงาเงาอ่ะ
ส่วนอันนี้ก็
ไก่ฟ้าดีมันอยู่ไหนอ่ะแม่
อะไรเนี่ย ไก่ฟ้าเลดี้แอม
เฮิร์ต
เฮิร์ต
แอมเฮิร์ต
ว้าว
ดูเห็ด
กำลังเกิดจริงๆ โอ้ดูมันวิ่งออกมา สีแบบทองมากเลยอะ ทองโกแบบ
วิ่งเท่มากเลย
เหมือนอยู่วัดอะ
เฮ้ย อันนั้นกรงอะไร
อันนั้นมันพังแล้วลูกทองเก่า
ลิง แต่ก่อนมันเป็นลิง
อือฮะ หนูก็
หนูต้องเช็ดใส่หญ้าลูกมันออก ขอไก่ฟ้าเหมือนกัน
อันนี้อะไรอ่ะ ทำไมไก่ฟ้ามันมีเยอะจัง
ใช่นี่เขาพ่อพันธุ์ไก่ฟ้า
ขอไข่อะไรเนี่ย ขอไข่16
รหัส กรง เขาจะเขียนว่ารหัสนี้มีตัวอะไรอยู่
ขอ
เฮ้ยไม่กลัวคนเลย
เอ้ย
หน้าสวยมาก
สีสวยมากเลย
หัวสวย
ผมเท่อะเหมือนคนไว้แบบตรงกลางก็เฟ้ยไปข้างหลัง
สวัสดีครับ
เสียงแบบ
พี่ชอบขอไข่13มาดูดิ ลายหลังมันสวยมากเลยตัวนี้
เหรอ อันนี้ขอไข่
จับผู้ตัวผู้เป็น
สี่ ขอไข่ 14
ขอไข่13
เป็นแบบ
อุ๊อุ๊อกอกอกอุ๊อุ๊อกอกอก
นี่เหรอโกนเก่าสอนโกนอ่ะ
อ๋อนุ่งไงกรงนกอะไรนะ
นกยุง
นกเอี้ยง
นกยุง
นกยูง
นี่เหรอโกนเก่าสอนอันอ่ะ
เอี้ยง
อันนั้นไม่ได้ใช้แล้วเขาใช้ข้างบนแทนเพราะว่ามันเดินยาก
มั้ง
โกนเก่าใช่ไหม
ระหว่างเดินทางไม่ใช่
มุด
อู้ป้าดูตะไคร่ดิ
มอส
หนุ่ม
ใช่เป็น
คืออะไรอ่ะ
พี่ชอบจับ
มันเป็นมอส
คือตัวอะไรเฮ้ย
ไก่ฟ้าหลังขาว
ผู้จับคู่ มีไข่
เมื่อกี้ก็ไก่ฟ้าหลังขาว
เฮ้ย
แก๊งเดียวกันแก๊งเดียวกัน
ไข่กี่ฟองเนี่ยดูเลย
ยังไม่เห็นไข่ มันไม่มีรังเลยค่ะตรงนี้
10 ฟอง
เวอร์
อะไร1 ฟองเนี่ยนะ
มันเหมือนไม่มีที่ให้มันฟักไข่เลย
9 ฟอง 4 ฟอง
ตามธรรมชาติดี
นี่มันขู่ เหยี่ยวแดง
ทำไม อ้า
ไม่ต้องร้อง
ไม่ร้องต่อกัน
ตัวนู้น
ไม่ร้องต่อกัน
เอ้ยอันนั้นนกอะไรอ่ะ
มันน้องยุง
สวยจัง เฮ้ยนี่ก็มี
อ้า
อ๋อ
อ้า
เหี่ยวจริง
เหี่ยวสิไม่ใช่รู้ว่ามี
ไม่เคยเห็นเหยี่ยวมา
อุ้ย
อย่า
ก่อนเลย
เหยี่ยวแดง
ใกล้นะลูกอย่าใกล้นะลูกจิกเจ็บนะ ดูคอมัน
อ๋อ
โอ้เล็บอย่างยาว มันคู่
เสียงแหลม
อ๋อ
ไม่ต้องล็อก
ไม่
มันจับกินมากเลยอะแม่
โอ้ดูคอตอนมันหมุนดิ แม่ระวัง
อ้า
ดูสิ โอ้ไม่มาหรอกลูก นึกว่าผีเสื้อใจ
อ้า
นี่คือเหมือนกันปะ
ตัวเดียวกัน
อ้า
อันนั้นตัวใหญ่กว่า
อืม
แต่ตัวนี้สวยมากนะ
เดี๋ยวผีเสื้อตายเนี่ยหนูเหยียบ
ไม่ใช่
โอ้ธรรมดาเลยของโลกมันไม่มีใครอยู่นะ
ดูเท้าดูเล็บเขาดิ
อ้า อ้าอ้า
โอ้เท่มากเลย
อ้าอ้า
ไปแม่
อะไรอ่ะ
ยืนเอาสบายยืนขาเดียว
ตัว
อุ้ย
สบาย
ป้าอันนี้สวยมากเหมือนนกฮูกอะ ดูผมมันดิเอาป้าอันนี้ผมพัง
สบายยืนขาเดียว
นี่มองเขา นี่มองเขาแล้ว
บิน
บินเลยบินเลยโอ้ปีแกแล้ว
อ้า
ป้าอันนี้ผมพัง ตัวนี้ผมพัง
อะ
ผมพังอะเท่มาก
ไหน
โอ้ยนี่ไงโอ้ยน่ากลัวเฮ้ยเหมือนฮอก
ไหน ไหนมันไม่เห็นอะ
นี่
ไง
นี่มองกันตรง
เฮ้ย น่ากลัว
น่ากลัวมาก
เหมือนในหนังฝรั่งที่มัน
คิดตอนกลางคืนดิ
ล่ากระต่ายอ่ะ
หนูควายเหรอ
ใช่
เฮ้ยสู้กัน เฮ้ยหามือที่จะสู้กันดู
ไหน
ต่อมามันก็อย่างเงี้ย จริง
กระลอกวิ่งไล่กันเอา
เขาลองอยู่ข้างบนสีขาว
ไหน
ตรงนี้โอเค
ดูตูดมันสิ
ตูดน้อย
ตูดมันเป็นอะไรอะตัวนี้
เหมือนเป็นเนื้องอกแล้ว
ด้านบนจุกจิกกันสองคน ชะนี นู่นน่ะชะนี
ชะนี มีชะนี
ฝนตกนั่งงอยเลย
นั่นไหนคนเดียวเอง
ดูเขานั่งหาเห่าให้กันตัวนี้ลูก
ฮะ
หาเห่าหาเห็ดตัวนี้
นู่นน่ะหนูนอนแผ่หลาหากันอยู่คุณเนี่ย
ดูหน้ามีสังเกตไหมว่าหน้า
น้องมันปีนตรงนี้ได้ไง
เอ้ย หน้าเขาไม่เหมือนกัน
คู่กันแล้ว
เมื่อกี้มันเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ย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 มันขู่กันดูดูดู ข้างล่างมองเห็นข้างล่างไหม ที่พื้น
เห็น
เห็น
เหมือนลิงคนละสายพันธุ์
ใช่ใช่กระรอกขาวอยู่ข้างบนเห็นกระรอกขาวอยู่ข้างบนไหมนี่ตรงต้นไม้
ไหน
เห็นยัง
อ๋อ
ไหนอ่ะ
ในช่องต้นไม้ตรงนี้
อ๋อ
เห็นห่างไหม
เห็นนะ
นู่นไปแล้ว
แต่ก่อนเคยมาโซนนี้ที่มันร้องดังๆอะ
ลิมบาบู
ที่มูวี่ร้องตอบอย่างเงี้ยที่เรานั่งอยู่นี่
เนาะ
เอ้ย
ไอ้จากแดง
มีการขู่แล้วแบบเขย่ากันที
ลิงจากแดง
ลินดาแดนนะ
พูดออกกล้องลิงจากแดง
เหี่ยอะไรกินไม่รู้
ขี้มัน
กินขี้
ดูมันนอนค้ำคาง เอามือเคาะค้ำคางนอน
โอ้มือเก่งมากเลย
อ๋อไปแล้ว
<laughs>
โอ้กงตัวอะไร
แดงไหม
แดนมา
มันต้องอยู่เลย บอกเลย
เฮ้ยลิง
มาเดินสายจน
เขาแยกไว้
ไม่รู้ไม่ค่ะ
น่าจะเป็น
อาจารย์แยกที่ตรงไหนเป็นตัวใหญ่สุดโลกหรือเพิ่งจับมาจะมีไม่กี่อย่าง
ฝนตกจริงจัง
อุ้ยอันนั้นที่อันนี้
เฮ้ยได้มาแล้ว
ไหน
เล่นจะเหมือนเด็กเลย
นอนสบายเลย
ไหน
ฮัลโหล ฮัลโหล
เล่นซะเหมือนเด็กเลย
อุ้มหนูให้ดูหน่อย อุ้มหนูดูหน่อยปุ๊บ
มันเล่นซะเหมือนเด็ก
คุยเหมือนกันนะเรา
อันนี้น่าจะมี
อุ้มหนูดูหน่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โย
ป้ากลัวหนูร่วงลง
ไปหาแม่
เฮนทำไมกวางตัวนั้นต้องจ้องเราแบบนั้นด้วย
จานเป็ดน้อยจานเป็ดน้อย
มันไม่น้อยแล้วมันใหญ่ สวัสดีแก๊งเป็ดใหญ่
<laughs> มันไม่มีลูกเหรอ
ห่านตัวราย ไหนห่าน
อ่านี่ไง
เห็นแต่เป็ด
ไหน
อยู่ข้างใน
อ๋ออยู่ข้างใน เขามีปลาให้ด้วยเหรอ
มี มีเขาล่ม
เอ้ย
เขามีปลาในน้ำให้มันกิน
มันดูมิวสิก
ปลาเขามีปลาในน้ำให้มันกินเลย
อะไร
ไม่รู้ดิ
อันนี้น่าจะ
ไปเดิน
เนี่ยบุ้งบิงบุ้งบิงเต็มเลย
ไม่เห็นน้องอยู่ตรงนู้น
ไม่ห่านเหรอ
นู่นห่าน
ห่านเหรอ
ตัวนู้นข้างใน
เนี่ยพี่มองไปเห็นเต็มเลย
ดูหมู
นั่นเหรออ๋อ
มาไหมคะ มาเร็วนี่เข้ามาแล้ว นี่อยู่นี่ดู
นอนกินหญ้าอะไรอ่ะ
หญ้าขนค่ะหญ้าขนเป็นหญ้าที่เขาตัดมาจากธรรมชาติแล้วก็มาให้น้องกิน
นี่เหรอหญ้าขน
ใช่มันมีขนมองเห็นไหม
มันจะมีขนเล็กๆนุ่มๆ
อืม
จับได้ไหม
ได้ตัดได้เขาก็ตัดมาให้สัตว์กิน น้องอยู่ใกล้เรามากเลยเนี่ย เมตรเดียว หนูล้มหนูเจ็บเลยเนี่ย มาไหมมาไหม
แม่ดูเป็ดตัวนั้นเดินดิ มันเดิน
มานี่เลย มานี่เร็ว
งั้นไปเดินมันปิดแล้ว
ไม่
มานี่เร็วไม่มาหรอกคนอยู่ตรงนั้นเยอะหญ้าอยู่ตรงนั้นเยอะ มานี่เร็ว มาไหมไม่มามันกินแต่อร่อยเชียวนะ เอ๊ะน้องไม่มาหามิวอ่ะ <laughs> เห็นไหม ออกไม่หลุดแล้ว
ไม่หนูเอาออก
โอเคป้าติดเอง
หนูไม่ชอบมันเคย
เดี๋ยวป้าจับมือไประวังลื่นนะดีๆพูดไม่ขาดคำเลย ไปเดินต่อ
น้องเด็ก
หาอุ้ยมันเก่ง
หน่อยอ่ะ
นี่ใกล้ๆ
เลียงผานี่ไงชื่อเขาบอก
เรียน
ชื่อสามัญ
เฮ้ย
เอ้ยเบบีแล้วเนี่ย มิวสิกมิวสิก เบบีมาแล้ว
เห็นไหมนะ
มาน้องมาอยู่มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
โนสนโนสน
โอ้ยน้องกินใบหม่อนหรือเปล่า โอ้โหแมงมุมตัวเอง ในใบไม้แม่หวานมาดู
เออ
แมงมุมดำตัวใหญ่มาก
ไหน
อุ้ยขึ้นมา ใบไม้อยู่นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมที่มันขนเนื้อ
โอ้
มีหนามด้วย
โอ้
ดำๆเห็นไหมมันเดินเห็นไหมมิวสิก
ดูน่ะ
ดำหัวสีส้มอ่ะ
น่ากลัว
มันเป็นใบหม่อนหรือเปล่ามัน
มันจะคัน
กลัวนอนตายอ่ะ
เพราะเมื่อก่อนอยู่ข้างบ้านต้นมะขาม
กลัวนอนตายอ่ะ
เป็นขนเป็นขนคันเต็ม
น้องไม่ตายน้องอยู่น้องก็เป็นสัตว์เหมือนกัน
แมงม่วงก็เป็นสัตว์
ทำไมเขาเอาให้นอนกินด้วย
มันติดมาเขาไม่รู้เขาก็กลับมาไง
เดี๋ยว
ไปเดินต่อ
อะไรของ
อันนั้นกรงอะไรเขาบอกงามเขา
เขากำลังปรับปรุงมา ไปเดินต่อ
เฮ้ยตัวอะไรอะ แมวป่า
ไม่เห็นแมวเลย
ตากล้องยังไม่เห็น
นู่นนอนอยู่ในบ้าน
อ๋อ
หรือเปล่า
ไม่เห็นอะ
นู่น
เฮ้ยไงไง
อุ้ยน่ารัก
ข้างบนนี่ไงเห็นไหม
อุ้ย
เห็นหน้าน้องไหม
อุ้ยน่ารัก
นี่ตัวนี้จะเห็นชัดนี่ตัวนี้อยู่ขอบขอบ
ว้า หวัดดี
เฮ้ยน้องเหมือนแมวเหมียวเลยอะ
บัดดี อุ้ย
มันก็แมวน่ะแหละ
น้องเป็นแมวเหมียวเหรอ
น่ารัก
แต่แนะนำอย่าให้ดูอึ
<laughs> ไม่ต้องไปดู
ไม่ตัวอะไรเนี่ย
อันนี้อยู่ในโพรงนี่น้องอยู่ในโพรง
แนะนำ
น้องก็กุยกุยเอ้ยอันนี้เขาซ้ำเหรออีเห็น น้องอยู่ใน บ่อไม้
อยากเห็นพอซัมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เลื่อนอีกแล้วเนี่ย
มันซุ่มมากเลย
เฮ้ยกรงนี้ทำไมมันรูใหญ่จังเลย เราไม่ออกเหรอ
มือมันน่าจะพอดี
เราไม่ออกเหรอ เนี่ยมองตาขวางเชียวเรา
มันจ้องวี่อะป๊าป๊า ดูมันจ้องวี่ดิ ไหน ดูมันจ้องวี่ดิ
ไม่หยุดเลย ไม่หยุดไม่หย่อน
ยังอยู่ไหม
นี่คือตัวอะไร
นู่นอยู่ในไม้นู่น
อยู่ในโพรงมองไม่เห็น
นี่คือตัว
ที่เห็นมันชอบหลบในโพรง
อีเห็น
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันหนาว มันเลยเข้าโพรงไปหลบความหนาว
แล้วเราจะเข้ายังไง
โอ้ ปลาดูด้านบนดิ
ว้าว
อันนี้ก็เบบีอยู่
ปลาเหมือนมันมีร่องรอยการออกนะนู่นน่ะ
เหรอ
นู่นน่ะ
กรงมันพัง
อู้แมงมุม ยักษ์ใหญ่
แมงมุมไรตัวนั้นฉันเห็นมาถึงตอนนั้น
นี่ไง
ไหน
มีพิษอ่อนตัวนี้
ไหน
นี่ไง
อ๋อที่โจโฉบอก มีแค่ตัวเดียวนี่นะ
โอ้
นกเงือก
ว้าว
ตัวใหญ่เกิน
ไม่ใช่ ว้าวตัวเล็กมากเลย
โอ้โหมาแล้วมาแล้วเตรียมตัวแล้วมาแน่ มาไหม น้องกำลังมองมาไหม
เออ
ตาน้ำดำ
เฟเบอร์คาเทลใช่ไหมนกเงือก ไม่ใช่เฟเบอร์เป็นนกแก้ว
เฮ้ยขวามันเป็นผู้หญิงของเราโอ้โอ้
ว้าว
เฟเบอร์คาเทลเป็นนกเงือกหรือว่านกแก้วนะ
แก้ว
โอ้โหดู
นกกาฮัก
นกอันนั้นน่ะ
นกกาหัง
มาคอเหรออันนั้น
โอ้ป๊าป๊า ลองไปฝั่งนู้นดิตัวนั้นเถอะ
อันนี้ตัวใหญ่
ไม่ใหญ่กว่า
โอ้โหบินโอ้ยอันนั้นตรงคอแบบมี
บุ๊
เขากินอะไรเขากิน
อุ้มอะไรในคอ
เขากินอะไร น้ำไหมคะ
กินอะไรอ่ะ อุ้ย
แอบเอาอะไรขึ้นไปกินไม่รู้
ข้าวโพด หรือข้าว
แอบไปแอบไว้แล้วก็ไปกินคนเดียว
โว
นี่คนละนกเลย
กอสอง นกเงือก
กรามช้าง
กามช้าง
มันใหญ่มั้ง
ตรงกราม
อันนี้ไม่มีหัวแต่ว่ามีตรงอันนี้เอา ตรงคอ
โอ้
เหมือนคนมีเหนียงอ่ะ
อุ้ยตกใจหมด
โอ้โหมาแล้วโอ้โห
โอ้
ตาแดงด้วย
ปากสองปาก
ตาแดงด้วย
มันมีปากสองอันปะ
เหมือนหน่อกล้วยหน่อแตงโม
เฮ้ย กล้วยอุ้ย
ปีกล้วย
ขี้ มันขี้
โอ้โห ตาแดงแบบแดงแจ๋เลยอะ
ป้ามันปะสอนปะนี่นะ
โอ้
รู้สึกดูตามันแดงมากเลย
ป้ามันปะสอนปะ
อันนั้นเป็นหงอนเอาไว้ตอกไม้ ตอกโพรงไม้
มานี่มานี่ อุ้ยต้องกระโดดมาหา
ตอนนี้ปะสอนปะนี่นะ
โว้
โอ้ปากใหญ่มาก
ปลาตัวนี้ใหญ่มาก
นี่ก็ปากใหญ่มาก
ไม่ได้กลางๆ
มันอยู่ข้างบน
นก กกหรือนก กาหัง หวัดดีเมื่อกี้ตัวเนี้ยกระโดดมา
Baby baby
เฮ้ยแม่
baby
เอ๊ะ
baby
เฮ้ยทำไมเฮ้ยมันเหมือนหุ่นยนต์เลยอะปะ
baby มันขยับกึกกึกเหรอ
แม่ตัวนี้เหมือนหุ่นยนต์เลยเวลาขยับ
มันกึกกึก <laughs> มันกึกกึก บางว่า
ตกใจหมด อุ้ยแม่ตัวนี้มันคุยด้วย สวัสดี ตัวนี้น่ารัก ดูเวลามาขยับเลย
เหมือนจะเล่นเหมือนเขาจะเล่นด้วย
นกแก๊ง
เฮ้ยตามว่ะ อ่ะ นี่ลมหรือฝน นี่ลมหรือฝน นี่น่าจะเป็นฝน
ลม
อ๋อลมพัดต้นไม้มา
นกแก๊กนกแก้ง โอ้
โอ้นี่หัวล้านเหรอ นี่แก๊งหัวล้าน ไม่ค่อยเดินนะลูก
เฮ้ย
โอ้ย
เท่
เราเหมือนนักเลงอ่ะ โอ้ยขู่ด้วยใช่ไหม
โอ้ย
ดูไหมเรา ดูไหมเหมือนแก่แล้วเลย เท้าก็ดูแบบใหญ่ๆเหมือนคนเหมือนน่าจะมีอายุอ่ะ
โอ้ตอนนั้นบินโฉบแล้ว โอ้วิ่งมองไปลูกอะไรไม่รู้แล้วก็จักรยานด้วย
แล้วลูกคน <laughs> ดูเลยลูกคน
จักรยาน
เฮ้ยนึกปากดำอ่ะ เออรู้แล้วไปก่อน
บ้านนี้ลูกอะไร เอ๊ะ ต้นอะไรเนี่ย ว้าว
นี่ปากดำ
สวย
นกเงือกปากดำ
ป๊าป๊ามันคืออะไร
ลูกขนุนนี่ไงต้นขนุน
เอ๊ะ
น่าจะอายุเยอะดูขาอ๋ออ๋อโดดตาม
โอ้ เฮ้ยแม่ตัวนี้มันโดดตาม
สวัสดี
โอ้อุ้ย
เมสิกสวัสดี เคยเห็นไหม สีดำดูมันชูคอดูมันชูคอ ยืดใช่ ไป
อุ้ย
คุยกับเมสิกหน่อย
ป๊าป๊านี้อร่อยอะไร
เมสิกเขาบอกว่าห้ามให้อาหารสัตว์
ทำไม
เขากลัวสัตว์มันหากินไม่เป็น เพราะว่าสัตว์พวกนี้เขาต้องไปปล่อยป่า
ป้าเมื่อกี้เห็นอยู่มันเกาะตรงนี้หนูกดตบได้แล้วหนูตีแล้ว
อ้าวไม่ยังไม่ตี ตายไหม
หนีแล้ว
ไม่ทันเหรอ โอ้
ทันอยู่
อ๋อ
ในนี้ น่ะตอนเราเนี่ยมันนี้ปุ๊บแล้วก็ตบเลย ตบตัวเองเจ็บเลย
ไปคุยกับนกตัวนั้นต่อปะ
อ๋อเราไม่กลับแล้วเหรอ
ยัง
คุยนกอะไร
หนูอยากไปดูเสือน้อย
นก ตรงนู้นน่ะแล้วสัญญากับมันนะ
ไม่มีเสือน้อยมีแต่แมว ก็เราผ่านมาแล้ว
มีหมีไหม
ก็มีหมีตัวน้อย
เราสัญญากับมันแล้วนะว่าจะกลับไปหา
ไม่สัญญากับใคร
นอนนะ
หิวข้าวยัง
หนู
พากลับไปคุย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮีย
เฮ้ยเสียงอะไร เอามาลายก่อนมา ลายตรงนี้หรือลายตรงป้าย ได้เด็กหันนะ นี่ไงมึง ไม่ได้มานานแล้วรอบนี้เป็นไง
สนุกป้าอันนี้คือรังอะไร
สนุกเวอร์
ปลวกครับโอ้ยเหยียบแล้วเต็มเท้า ลื่นหน่อยดิ รอบที่แล้วปลาลื่นรอบนี้มิวลื่น
ตามมานี่ มันบินสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันขึ้นได้
ตัดฟังที่ได้รู้
อ๋อมีนก มีนก
โอ้ยอยู่ใกล้ๆก็มีตัวหนึ่งนี่ไง
โอ้ยต้องสนุกอยู่ ไอ้ลมปิว
โอเค นกอันนี้เสียงนกยูง L L นี่มาครับสรุปคลิปวันนี้
สนุก
โอ้ยเราชอบนกที่พูดได้อะใช่ไหม
อ่ะชอบมาก ชอบสุดๆเลยบ้าคลั่งเลย
เสียง <laughs> เขาเรียกว่านกขุนทอง
หนูชอบน้องแมวน่ารักดี
เขาเรียกว่านกขุนทองแต่
ครูเคยเล่าให้ฟัง
เลี้ยงเองเราเลี้ยงก็ได้เดี๋ยวเราต้องหาลูกมาเราต้องฝึกคุยกับมันทุกวันมันจะเก่ง
หนูอยาก
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้ว
เลี้ยงแมวแมวเดี๋ยวก็มีเลย
จบแล้วไปเที่ยวแล้วถ้ามากินข้าวเรากลับใช่ไหม
นี่ก็แมว
ครับ
หิว
โอเคเอา
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ
อันนี้เป็นตอนเดียวตอนสวนสัตว์
เป็นตอนเดียว
ขอทีเดียว
อ่ะถ้าถ่ายทีก็น่าจะปีหน้าหรือปี
โอเค <laughs> ค่อยว่ากันใหม่
มะรืน
ค่อยว่ากันใหม่ครับเด็กๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย